ท่านเคยศึกษา คนตาย 99 ศพที่กรุงเทพมหานครไหมครับ จนป่านนี้ฆาตกรฆ่าคน 99 ศพยังลอยนวลอยู่ครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติกับสำนักงาน ปลัดกระทรวงหรือกระทรวงศึกษาตกเป็นจำเลย โดยการกล่าวหาโดยการสอบสวนสืบสวน จากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน สำนักงานตำรวจแห่งชาติทำหนังสือตอบบอกว่าไม่ได้คุกคาม มีการอบรม ตำรวจที่มาดูแล การชุมนุมอย่างดี แต่วันนี้ คณะกรรมการสิทธิ์ตีฝ่ายเดียวนะครับชกฝ่ายเดียว ผมเห็นด้วย ในการที่กระทำต่อเด็ก ต้องมีวิธีการ ที่ทำต่อเด็กจริงๆในรายงานเนี่ยเด็กอายุเพียง12ปี ถูกจับกุมคุมขังครับ15ปีถูกจับกุมคุมขังครับ อายุเหล่านี้วิธีที่จะจับกุมคุมขังเขาเนี่ยมันแตกต่างกันจากเด็ก18จากคนอายุ20ปี ใช้วิธีพิจารณาความอาญาอย่างอื่นจับโดยละมุนละม่อม คนอายุ12ปีไปตั้งข้อหาเขาตำรวจ มาตรา112เวลาชุมนุมผมติดตามที่สามเหลี่ยมดินแดงนะครับผมนึกว่าเป็นสงครามจรยุทธ์ เย็นนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นที่สามเหลี่ยมดินแดง มีระเบิดไหมมี ความรุนแรงอะไรหรือเปล่ามี เยาวชนยุวชนขี่มอเตอร์ไซค์มาหรือเปล่ามีตู้คอนเทนเนอร์หรือเปล่า วันนี้เรียกร้องอะไร ยุวชนชุมนุมที่สามเหลี่ยมดินแดงที่เป็น เคสในการที่ท่าน study นี่ ข้อเรียกร้องเขาก็น่าสนใจนะครับเด็ก ซึ่งผู้ใหญ่บางคนเห็นด้วยแต่พูดไม่ได้ บอกว่าคนใหญ่คนโตมีหน้ามีตาในบ้านเมืองในเมืองเนี่ยเมื่อเกษียณอายุแล้วก็ยังไม่ออกจาก ที่พักในส่วนราชการ ข้อหาที่ยุวชนเขาเสนอ ผมก็ติดตามเอ๊ะมันก็จริงของเด็กนี่ ไม่ว่ากองทัพเรือกองทัพบกกองทัพอากาศ เกษียณอายุก็ยังมีบ้านอยู่ใหญ่โตมโหฬารเขาก็ขับไล่ แล้วก็ไปจับเด็ก ผมอายุขนาดนี้15ปี12ปีคือลูกครับ12ปี เขาจะมีความรอบคอบทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ แต่วิธีการที่จะไปจับกุม ลูกหลานเหล่านี้เนี่ย ผมเป็นทนายความด้วย บางสถานีตำรวจจับกุมคุมขังเด็กทำเหมือนจับกุมคุมขังผู้ใหญ่ ไม่มีสหวิชาชีพ ไม่มีห้องสอบสวนไม่ ทำเหมือนกับเป็นผู้ใหญ่ครับ ผลักเด็กไปสู่บ้านเมตตา สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่พร้อมเรื่องนี้เลย หรือมัวแต่แย่งตำแหน่งที่จะเป็นผบ.ตร.ต่อไป กรรมการสิทธิ์บอกว่า60 วันคุณต้องตอบมา ผมเลยบอกว่าวันนี้ถ้ามีตำรวจมาโต้กับกรรมการสิทธิ์ ยอมรับไหมว่าคุณจับกุมคุมขังการชุมนุมนี่คุณเอาเฉพาะตำรวจ ให้ได้ผลงานว่าจับอย่างนั้นจับอย่างนี้ ตำรวจเป็นจำเลยครับ คนที่มา ในการชุมนุมก็เป็นลูกหลานแล้วแหละครับพลตำรวจ เอาตำรวจตระเวนชายแดนมาดูแลการปราบม็อบ มันยากครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้ ดูทีวีไหมล่ะครับ ท่านจะเอา บทสรุปของ กรรมการสิทธิ์ไปปฏิบัติไหม ในการจับกุมคุมขังเด็กเนี่ย ท่านได้มีบุคลากร ในการที่จะป้องกันและไม่ให้เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้น ไปพันธนาการด้วยสายพลาสติก ของเด็ก เขาให้จับโดยละมุมละม่อม เราอยู่ในสหประชาชาติเราอยู่ในสายตาของโลก ท่านประธานครับ กล้าหาญชาญชัยอีกเรื่องหนึ่งของกรรมการสิทธิ์ ก็คือมาตรการหรือแนวทางในการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ท่าน ในหน้า 20 นะครับ 1ให้สภาผู้แทนราษฎร ที่เนี่ย ท่านเสนอให้ผู้แทนราษฎรนะครับ เร่งดำเนินการศึกษาข้อมูลและข้อเท็จจริง ในรายละเอียดเกี่ยวกับสถานการณ์ของเด็กและเยาวชนที่ถูกดำเนินคดี อันเป็นผลมาจากการใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นการแสดงออก และเสรีภาพในการชุมนุมตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมา เพื่อตรากฎหมายยุติการดำเนินคดีกับเด็กและเยาวชน รวมทั้งการนิรโทษกรรมให้แก่เด็กและเยาวชนที่ถูกกล่าวหา ว่ากระทำความผิดตามกฎหมายในช่วงเวลาดังกล่าว ทั้งนี้เพื่อให้มีการปฏิบัติในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม ไม่เป็นภาระกับเด็กจนเกินสมควร รวมถึงมีการคำนึงถึงการปกป้อง คุ้มครองสิทธิสวัสดิภาพและประโยชน์สูงสุดของเด็กตามพันธกรณี ของรัฐที่กำหนดไว้ ในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ให้สภานี่คือท่านสั่งสภานะครับ ผมกำลังจะปฏิบัติตามท่าน เดี๋ยวนี้กำลังจะออกนี่กฎหมายนิรโทษกรรมเถียงกันอยู่ ว่าเด็กอายุ12 ปีไปโดน112เนี่ย15 ปี18 ปีไปโดนโดยไม่รู้เรื่องรู้ราวเป็นผ้าขาวเนี่ย เราจะนิรโทษให้เขาหรือเปล่า รุ่นพวกผมอายุ12มาก่อน เป็นเยาวชนมาก่อน เหมือนลูกเราครับ ลูกเราทำผิดยังไงก็ลูกเราทำไงถึงจะประคับประคองให้เขาเป็นเยาวชนเป็นคนไทยที่จะ พัฒนาประเทศชาติต่อไป ท่านประธานครับ กรรมการสิทธิ์อยากเป็นยักษ์ที่มีกระบอง ผมถามให้กรรมการสิทธิ์คุณวสันต์ลองตอบที่ว่า สำนักงานตำรวจตอบท่านมาอย่างไงบ้าง สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาตอบมายังไง ผมเคยไปอยู่ที่นั่นเหมือนงูแลบลิ้นครับ2 ปีกว่า ผมไปให้สโลแกนว่าครูคือนักประชาธิปไตย ไปจัดทำตำรา6 ตุลา14 ตุลากระบวนการเสรีไทยสร้างประชาธิปไตยในกระทรวงศึกษาธิการ แต่ว่าในการชุมนุมที่สามเหลี่ยมดินแดงหรือ มีตู้คอนเทนเนอร์มีการผูกโบขาว มันพัฒนาไปแต่ละด้านครับเด็กเขาก็คิดอีกอย่างหนึ่ง เราอย่ามองว่าเขาผิด ยังไงเขาก็คือลูกของเรา เราเป็นผู้ใหญ่ต้องหาแนวทางให้เด็กเดินต่อไปเพื่อจะดูแลประเทศชาติต่อไป ผมให้กำลังใจนะครับ กรรมการสิทธิ์เที่ยวนี้ท่านกล้าหาญมาก ท่านบังอาจสั่งสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งไม่ทราบว่าผู้แทนราษฎรเห็นตรงกันหรือเปล่า ท่านกล้าจริงๆ แต่ไม่ทราบว่าพวกเราจะปฏิบัติตามท่านหรือไม่ ให้กำลังใจนะครับ นอกจากศึกษาที่สามเหลี่ยมดินแดงท่านเคยศึกษา คนตาย99ศพที่กรุงเทพมหานครไหมครับชุมนุมของคนเสื้อแดง การชุมนุม ในกรณีอื่นๆโดยเฉพาะพวกเราชุมนุมกันปี5ปีที่อยู่ผ่านฟ้าราชประสงค์เนี่ย คนตายอยู่ข้างๆคณะกรรมการสิทธิ์ท่านได้ตั้งคณะกรรมการมีการสอบสวนแบบนี้หรือไม่มีจดหมายลงไปรษณีย์ไปให้ท่านสอบสวนหรือไม่ หรือสอบสวนเฉพาะกรณีของสามเหลี่ยมดินแดงเท่านั้นเอง จนป่านนี้ฆาตกรฆ่าคน99ศพยังลอยนวลอยู่ครับ กรรมการสิทธิ์นอนหลับหรือนอนตื่นครับ ฝากไว้ด้วย จึงขออนุญาตชมเชย ขอให้กรรมการสิทธิ์เป็นยักษ์ที่มีกระบอง